ของตัวเองฮะ
อืม
พูดถึงเรื่องของการฆ่าตัวตายนะคะ คุณผู้ชมมีอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นกับคุณลุงที่เขาเพิ่งพ้นโทษออกมาค่ะ คือคนเข้าไปติดคุกเนี่ยเขาต้องโหยหาอิสรภาพ แต่พอกลับออกมาแล้วปั๊บได้รับอิสรภาพกลับมาอยู่บ้านตัวเอง แต่รู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่บนโลกใบนี้แล้วค่ะ เขาบอกว่าออกมาจากคุกได้แค่ห้าวัน แต่มาเจอความจริงที่ปวดใจ คือเมียสุดที่รักมีผัวใหม่ คุณลุงคนนี้ก็เลยกระโดดลงมาจากต้นไม้เสียชีวิตเลยค่ะ
กล้าครับเออ
จริง ชื่นชมหัวใจของพี่มากจริงๆนะคะ นี่แหละคนดีศรีสมุทรปราการ
ง่า
ครับ
ต้องได้รับรางวัลแล้วนะสิ้นปีนี้ขอบคุณมากๆเลยจริงๆที่เสี่ยงชีวิตลงไปช่วยคนนะคะเดี๋ยวพาไปฉะเชิงเทรากันบ้างค่ะคุณผู้ชม
อืม
การสังสรรค์ไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยค่ะ เป็นความสนุกสนานด้วยซ้ำไป แต่ว่าสังสรรค์ยังไงก็ต้องไม่ลืมความปลอดภัยที่มีกับการขับขี่นะคะ ครั้งนี้น่าจะเมาทั้งคู่หรือเปล่า เพราะว่าเพิ่งกลับจากวงเล่าแล้วรถเนี่ยไปชนต้นไม้คนขี่พูดไม่ได้แต่คนซ้อนไม่ตายและพูดเก่งด้วยค่ะ
จักรยานยนต์กับต้นไม้นะครับ
อืมใครจะไปเที่ยวก็เช็คสภาพอากาศกันให้ดี ถ้าไปแล้วเจอแบบเนี้ยไม่หนุก
อืม โอ้โฮ ไปไหนไม่ได้
เนาะ
รอให้มันผ่อนคลายแล้วค่อย
เลยอะ
จริง
ค่อยไปเที่ยวดีกว่านะครับพักครู่เดียวช่วงหน้ามันเป็นเรื่องของสองประเทศ
เออ
เราคือนำเสนอข่าวความจริง ว่าทหารเขมรทหารเขมรแค่จะกินยังไม่มีอดอยาก
อืม
สวยจัง
ปากแห้งใช้คำว่าแม่งในใจ
ค่ะ
ครับ
อินฟลูเขมรดิ้นทุรนทุรายรับความจริงไม่ได้ หมายหัวผู้ประกาศไทย เบอร์หนึ่งของเราที่โดนด่าใหญ่ๆเลย กรุงกริงรังสีมาช่วงหน้า
สวยมาก
ตาม
จอเล็กนะที่สวยอ่ะ
ចាអញ្ចឹងគឺបើនិយាយមួយម៉ាត់ទៅគឺខ្ញុំអត់មានខ្លួនទេខ្ញុំអត់រើសយកទេប៉ុន្តែខ្ញុំដឹងហើយ
ซีซุปปลาทูน่าสกัด เครื่องดื่มจากปลาทูน่าทะเลน้ำลึก Passion Fruit ลูทีนพลัสเบอร์รี่ แอลทีอานินพลัสองุ่นเคียวโฮ ทุกขวดมีโอเมก้า สาม อร่อย ดื่มง่าย ไม่คาว มีจำหน่ายแล้วที่ห้างชั้นนำทั่วประเทศ
กลุ่มขนมไทยบ้านนาโพคือหนึ่งในผู้ประกอบการที่ได้เข้าร่วมโครงการ การถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างมูลค่าให้กับอาหารพื้นถิ่นและอาหารฟังก์ชัน ด้วยการฉายรังสีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
จุดเด่นของเราคือกรอบ อายุการเก็บที่ยาวนานออกไป ห้า วันถึง สิบ วันเนี่ยค่ะเนื้อสัมผัสก็ยังกรอบอยู่ถ้าเลยกว่านั้นอาจจะมีความนิ่มนิดนึงค่ะ แต่ก็ยังอยู่ทำให้ผู้บริโภคยังอยู่ในคุณภาพที่เขาอยากทานอยู่
และด้วยความมุ่งมั่นนี้เองทำให้ปั้นสิบของกลุ่มสามารถคว้ารางวัล Product Champion ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในจังหวัดมหาสารคามมาครองได้ในที่สุด
จะประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้ประกอบการทุกท่านนะคะว่าอาหารฉายรังสีนี้มองทุกคนมองว่าไม่ปลอดภัยจริงๆก็คือปลอดภัยที่สำคัญนะคะ ต้นทุนที่เราลงไปอะค่ะมันก็ไม่ไม่ไม่สูญไปทางเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำให้ทำให้เราได้ความรู้ใหม่ๆทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นอาหารของเราเข้าสู่มาตรฐานสากลมากขึ้นค่ะ
โอ้ยโอ้ย แต่มีสิบบาท
ใครมีสิบบาทมาแลกดีน่าใครมีสิบบาทมาแลกความคุ้ม ใครมีสิบบาทมาแลกความอร่อยเอาวะเอาเหวยดีน่าเอาดีน่าสิบบาทลองเลยตะละ
ดีน่ากล่องฟ้าอร่อยคุ้มสิบบาท
โรคร้ายมารุมกลางดึกทำยังไงดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยงั้นไปที่นี่สิอืม ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาเปิดกลางคืนเหมือนกลางวันเลยไม่ว่าจะมาตอนไหนสุขภาพของคุณมั่นใจได้ไม่ต้องรอถึงเช้าโรงพยาบาลเจ้าพระยา
แค่เปิดใจ
ก็ติดใจ ยาสีฟันเจเดนฟันดูขาวหลอดเขียว
ฟันเสียวหลอดชมพู แค่เปิดใจ
ก็ติดใจ
เจนไหน
ก็ใช้เจเดนจากจุฬาเฮิร์บ
เนสกาแฟโกลเครม่าอินเทนส์สูตรใหม่ อร่อยขึ้นอีกระดับ เข้มเต็มรสกาแฟ นุ่มละมุนดื่มง่ายลองแล้วคุณจะรักเนสกาแฟโกลเครม่าอินเทนส์สูตรใหม่
ครบคุ้มเครื่องใช้ไฟฟ้ากับมหกรรมเซลล์ใหญ่แห่งปีทุบราคาสุดโหด Power by Mega Sale หกถึงสิบสี่ กันยายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
ไม้จุ่มแล้ว เค เอฟ ซี Baby Sanders และตัว Secret แค่ เจ็ดสิบเก้า บาท เมื่อซื้อ bucket สองร้อยเก้าสิบเก้า ขึ้นไป ตามเก็บน้องได้ครบนะ ถึง ยี่สิบสี่ กันยายนนี้
ใหม่กระต่ายบินโททรล มีตัวยาบิสมัทซับซาลิไซเลตบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกท้องเสียท้องอืดคลื่นไส้อาหารไม่ย่อยและไม่สบายท้องใหม่กระต่ายบินโททรลบรรเทาห้าอาการไม่สบายท้องอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ผ้าหอมจนติดผิว ใหม่ไฮยีนสกินแคร์ซีรีส์มีไนอาซินาไมด์ให้ผ้านุ่ม หอมทั้งบ้าน love เลย ใหม่ไฮยีน
New Yaris Ativ Hybrid ใช่กับทุกความรู้สึก
ใช่กับทุกเส้นทาง
จังหวะที่ใช่ในแบบเรา
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ถ้าคุณไอแบบมีเสมหะมาบรรเทาอาการไอด้วยมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะที่มีตัวยาอะซิทิลซิสเตอีน หกร้อย มิลลิกรัมละลายน้ำได้เร็วช่วยละลายเสมหะและลดอาการไออย่างมีประสิทธิภาพมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะรสมะนาวบรรเทาอาการไอ
Mega We Care
เช้าดีๆมีไฟเบอร์สูงทุกเช้าของคิมเริ่มที่แก้วนี้เนสวีต้าที่มีธัญพืช whole grain ไฟเบอร์สูง รองท้องทุกเช้า อร่อยร้อยแคลคิม love เลยเนสวีต้า
เปิดจองบูธแฟร์ใหญ่ประจำปี บาลสวนแฟร์ Living Festival จัดใหญ่จัดเต็มครบทุกโซน บนพื้นที่ใหญ่สุดจองบูธด่วน บาลสวนแฟร์ Living Festival วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง สอง พฤศจิกายนนี้ Impact เมืองทองธานี จองบูธ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
คุณว่ายุงกัดกี่ตัวถึงเป็นไข้เลือดออก ถ้าโชคไม่ดี ตัวเดียวก็เป็นแล้วครับ ใช้กยสิบห้าสิ ช่วยกันยุงห่างไกลจากไข้เลือดออก ใช้ดีกันมานานละกยกันยุงมั่นใจกยสิบห้า
งานรับสร้างบ้านและวัสดุ เอ็กซ์โป สองพันยี่สิบห้า รวมบริษัทรับสร้างบ้านชั้นนำทั่วประเทศ ครบทุกแบบบ้านกว่า หนึ่งพัน แบบตั้งแต่ หนึ่ง ล้านบาท ถึง หนึ่งร้อย ล้านบาท สิบถึงสิบสี่ กันยายน Impact Hall หก เมืองทองธานี จัดโดยสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน
ยิ่งเข้มกับสิ่งที่หลงไหล ก็ยิ่งชัดในสิ่งที่หลงรัก ไปกับมอคโคนาทริโอเอสเปรสโซพร้อมความเข้มสไตล์อิตาเลียนเอสเปรสโซที่คุณจะหลงรัก ยิ่งหลงไหล ยิ่งหลงรักมอคโคนาทริโอเอสเปรสโซ
น้ำปลาร้าแม่เหรียญ
ต้มตำยำผัด
แม่เหรียญสิคะ
ย่างจิ้มจุ่มพระ
แม่เหรียญสิคะ
น้ำปลาร้าแม่เหรียญติดเหรียญแซ่บนัวให้ทุกจาน
มีโอเมก้าด้วยนะ
อร่อยติดเหรียญ
แม่เหรียญสิคะ
กินได้กลิ่น ช่วยจัดการกลิ่นปากต้อง Darlie Double Action มี Darlie Mint สกัดเข้มข้น ช่วยลดแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปากหอมทันที ต้อง Darlie Double Action ใช้เลย
สนับสนุนโดย นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว นกขั้วโลก สูตรลับความอร่อยคู่ครัวไทยมากกว่า สามสิบ ปี หอมอร่อยใครๆก็ชง มาดื่มกันกาแฟแคทเธอรีน หอมอร่อยทุกซอง New Yaris เอ ที Hybrid จังหวะที่ใช่ในแบบเรา หลอดไฟ แอล อี ดี บี วัน สว่างนานไม่กลัวดับ
แปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีเชิญที่หน้าจอทีวีนะฮะมีเหตุการณ์สลดใจในพื้นที่ของราชบูรณะครับมีหนุ่มใหญ่หนุ่มใหญ่คือวัยประมาณสักหลักสี่ขึ้นหนุ่มใหญ่วัยสี่สิบเอ็ดปีอยู่ดีๆไม่รู้ที่ท่าไหนปีนขึ้นไปบนคอนโดมิเนียม
อืม
และขึ้นไปสูงกว่านั้นคือไปที่ชั้นดาดฟ้า
อืม
เรียกว่าชั้นสิบห้าปีนข้ามดิ่งลงมาคาที่เข้าใจว่างานนี้ฆ่าตัวตายเพราะเข้าใจเองว่าใครๆก็ไม่รักครับ
ตัวอย่างของเหม็นปากเหม็นกันหน่อยอ่ะคุณผู้ชมสำหรับชาวเขมรหลายคนที่อยากจะมีส่วนร่วมมีการแสดงความคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย
อืม
บอยเอาอีกแล้วนะบอย
อืม
ปากพ้อยอีกแล้ว
ดีนะ
โอ้โหแล้วอยู่ฝั่งนี้ด้วยพี่กิ้ง
โอ้กลิ่นโชยไหมนั่นน่ะ
เออ
เอาพัดหน่อยดิ แค่นั่งใก
เอาไม่อยู่หรอก
<laughs>
ล้ๆหันกลับไปก็รู้สึกได้แล้วบอยปากพล่อยค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือฉายานามที่เขาก็ยินดีแล้วก็เต็มใจจะรับเอาไว้นะคะเขาบอกว่าปิดด่านเหรอปิดไปเลยปิดยาวๆยาวๆยาวๆ
อืม ผลนะแต่ก่อนจะไปเรื่องต่อไปคุณผู้ชมขอเวลาแป๊บหนึ่ง
อะไรอะ
นี่
อะไรอะ
หยิบเห็ด
อ๋อ
หยิบหมัดออกจากตัวเพราะว่าอยู่ใกล้ตัวขนาดนี้เข้าใจว่าโมเดลเห็บหมัดเนี่ยมันเป็นโมเดลที่เราพูดกันเป็นที่แรกนะคือไม่รู้ว่าจะหาแสงที่ไหนก็แค่มาเอารายการข่าวของเราไปพูดถึงเท่านั้นแหละแล้วก็ด่าผู้ประกาศทีละคนทีละคนอพี่กิ้งจะโดนหนักหน่อยนะครับแล้วก็มีอินฟลูเขมรเนี่ยใช้โมเดลเดียวกันนี้ออกมาพูดเรื่องเกี่ยวกับที่เราเอามุกพี่กิ้ง
สวยไง
เหรอ
อ๋อ
คือ
แปลกๆเออ
มันดูแพงขึ้นมาเลยนะแล้วก็ฟาดพี่กิ้งแรงๆเลยบอกว่าเป็นนายกก่อนแล้วค่อยพูดถ้าวันนี้ยังเป็นนักข่าวก็อย่าเพิ่งเห่าออกมา
ไม่แต่จริงๆวันนี้พูดได้นะแต่พูดคุยกับเขาไม่น่าจะค่อยเข้าใจเพราะว่าระดับภาษาเราไม่เท่ากันค่ะคือเขาใช้ภาษาคำที่หยาบคายหน้าตาก็ดูหยาบกร้านสันดานก็ดูหยาบช้าวาจาก็ดูหยาบคายแบบนี้คงคุยกันไม่ได้เพราะว่าเราใช้ภาษาไม่เท่ากันค่ะ
เออ อืม เออ ครับโดยเฉพาะคำพูดที่บอกว่าวันๆเนี่ยมีแต่ยุแยงตะแคงรั่วให้คนแตกกันแต่ไม่เคยมองพฤติกรรมของคนในฝั่งตัวเองเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยความสามัคคีที่ตัวเองอยากได้เนี่ยใครเป็นคนทำลายลงกันแน่เออคนกัมพูชามาเย้ยวเย้ยวอยู่ริมชายแดนทหารเนี่ยเสริมกำลังกันทุกวันแล้ววันนี้กุลนุดีใช่ไหมออกมาบอกว่าต้องการความสามัคคีฝั่งเราดีฝั่งนู้นก็รวยตาม
ฮะ เอาตัดคลิปไปวันนี้
อืม
เออ
นะเอาคลิปใหม่นะ
มีคอนเทนต์ให้อีกเอาเลยเอาเลย
เต็มที่เลยนะ
เสิร์ฟให้แล้วค่ะไม่ได้
ฮะ
อืม
เกิดในประเทศไทยก็อย่างนี้แหละเหนื่อยหน่อยนะเพราะประเทศไทยนอกจากจะมีข่าวดีมีของดีๆบำรุงร่างกายด้วยอ่าอย่างบำรุงไตจุดที่คัดกรองของเสียเราก็มีของดีโปรโมชั่นก็ดีค่ะ
แน่นอน
ต้อนรับพี่อู๋ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์นะครับสำหรับคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องไตนะฮะทั้งที่เกิดกับตัวคุณเองและกับคนที่คุณรักนะครับ
อืม
ให้กลับมามีสุขภาพไตที่ดีขึ้น